หน่วยการเรียนนะคะ อาทิตย์นี้เราจะเรียนกันเรื่องเทคโนโลยีและการสื่อสารนะคะเด็กๆ พร้อมที่จะไปเรียนรู้กับครูเอ๋หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะว่าหน่วยการเรียนเทคโนโลยีและการสื่อสาร มันมีเนื้อหาการเรียนรู้อะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะเด็กๆ เทคโนโลยีและการสื่อสารหมายถึง การสื่อสารระหว่างผู้ส่งและผู้รับ โดยผ่านเครื่องมือสื่อสารต่างๆ การติดต่อสื่อสาร การติดต่อสื่อสารคือการถ่ายทอดความคิดนะคะเด็กๆ ความรู้สึก การแลกเปลี่ยนข้อมูล ข่าวสารระหว่างบุคคลต่อบุคคล หรือบุคคลต่อกลุ่ม โดยใช้สัญลักษณ์ สัญญาณ หรือพฤติกรรมที่เข้าใจกัน ซึ่งมีหลายวิธี เช่น จดหมาย โทรทัศน์ โทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ หนังสือ และในการสื่อสารก็จะมีองค์ประกอบสำคัญนะคะ มีอยู่ 3 ประการด้วยกันค่ะเด็กๆ ก็คือ ผู้ส่งสาร สาร และก็ผู้รับสารนะคะ อย่างเช่นครูเอ๋ขอยกตัวอย่างว่า การเรียนออนไลน์ที่คุณครูได้สอนออนไลน์ เด็กๆ โดยการอัดคลิปนะคะ วิดีโอในการสอน นี่ก็ถือว่าเป็นการติดต่อสื่อสารชนิดหนึ่งเช่นกัน คือครูเอ๋เป็นคนส่งสาร แล้วก็มีสาร สารก็คือเนื้อหาการเรียน ส่วนผู้รับสารก็คือเด็กๆนั่นเองค่ะ เด็กๆพอที่จะเข้าใจไหมคะ เหมือนเด็กๆกำลังพูดคุยกับผู้ปกครอง เขาก็เรียกว่าการติดต่อสื่อสารโดยการพูดคุยค่ะ การสื่อสารนะคะ รูปแบบของการสื่อสารสามารถแบ่งออกเป็น2รูปแบบนะคะเด็กๆ รูปแบบที่1 การสื่อสารทางเดียว ก็คือเป็นการส่งข่าวสาร หรือการสื่อความหมายไปยังผู้รับแต่เพียงฝ่ายเดียว โดยที่ผู้รับไม่สามารถมีการตอบสนองได้ทันที เช่น การฟังวิทยุ หรือการชมโทรทัศน์ เป็นต้นนะคะเด็กๆ เหมือนเช่นครูเอสอนออนไลน์เด็กๆ คุณครูก็ถ่ายทอดให้เด็กๆได้รับฟังนะคะ และพอเด็กๆได้รับฟังแล้วเด็กๆก็ค่อยมาทำใบงานการบ้านที่คุณครูเอสั่งนะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะเด็กๆ ส่วนรูปแบบที่2นะคะก็คือการสื่อสาร2ทางนั่นเองค่ะเด็กๆ two way นะคะก็คือเป็นการสื่อสารหรือการสื่อสารความหมายที่ผู้รับมีโอกาสตอบสนองค่ะมายังผู้ส่งได้ทันทีทั้งสองฝ่ายจะสามารถมีการเจรจาหรือการโต้ตอบกันไปมาโดยที่ต่างฝ่ายต่างผลัดกันทำหน้าที่เป็นผู้ส่งและเป็นผู้รับในเวลาเดียวกันค่ะเช่นการพูดโทรศัพท์ หรือการประชุม อย่างเช่น เด็กๆคุยโทรศัพท์กับคุณพ่อคุณแม่นะคะปัจจุบันเนี้ยโทรศัพท์ก็สามารถวิดีโอคอลเห็นหน้ากันได้ซึ่งเด็กๆจะสามารถพูดโต้ตอบกับคุณพ่อคุณแม่ได้ทันทีค่ะ เทคโนโลยีเพื่อการสื่อสารนะคะเทคโนโลยีเพื่อการสื่อสารก็คือสิ่งที่มนุษย์พัฒนาขึ้นนะคะเพื่อใช้ในการสื่อสารระหว่างกันโดยการถ่ายทอดข้อมูลการรับรู้ข่าวสารร่วมกันนะคะที่เกิดจากการประยุกต์ทางวิทยาศาสตร์เช่นวิทยุ โทรศัพท์ เครื่องโทรสารคอมพิวเตอร์คลื่นวิทยุและดาวเทียมนั่นเองค่ะเด็กๆซึ่งจะช่วยให้การติดต่อสื่อสารเนี่ยเป็นไปอย่างสะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะเด็กๆ การสื่อสารก็มีหลายชนิดนะคะเด็กๆเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อันนี้เด็กๆพอทราบไหมคะว่าเขาเรียกว่าอะไร การสื่อสารผ่านโทรโข่งนั่นเองค่ะเด็กๆนะคะหรือการสื่อสารผ่านโทรศัพท์ค่ะเด็กๆซึ่งปัจจุบันโทรศัพท์ก็มีบทบาท เป็นปัจจัยสำคัญต่อมนุษย์เรานะคะซึ่งขาดไม่ได้เลยยิ่งการเรียนออนไลน์เนี่ยการสื่อสารด้วยโทรศัพท์ก็เป็นสิ่งจำเป็นและสำคัญมากนะคะ แล้วก็อันนี้เด็กๆพอจะรู้ไหมคะว่าคืออะไร การสื่อสารผ่านจดหมายค่ะเด็กๆซึ่งแต่ก่อนเนี่ย วิวัฒนาการของการสื่อสารในยุคสมัยก่อนยังไม่ก้าวหน้าเหมือนสมัยนี้ยังไม่มี Wi-Fi นะคะยังไม่มีโทรศัพท์ที่เห็นหน้ากันการติดต่อสื่อสารสมัยก่อนเขาก็จะใช้การเขียนจดหมายนั่นเองค่ะเด็กๆ การสื่อสารแบบโทรโข่งนะคะ ก็โทรโข่งก็คือเครื่องมือสำหรับส่งเสียงพูดของบุคคลให้ไปยังทิศทางของเป้าหมายซึ่งมีรูปร่างคล้ายกรวยนะคะและสามารถถือติดตัวได้ด้วยค่ะเด็กๆนะคะเขาจะ คล้ายๆไมค์ค่ะแต่เขาสามารถ ถือไปตามที่เราอยากจะพาเขาไปอะค่ะ หน้าที่ของโทรโข่งนะคะ โทรโข่งมีหน้าที่ขยายเสียงพูดนะคะ เสียงร้อง เพื่อส่งไปยังทิศทางที่เราต้องการนั่นเองค่ะเด็กๆ เทคโนโลยีการสื่อสารในยุคปัจจุบันนะคะ เราWi-Fi นะคะ มีบทบาทมาก การที่เรามี 3G 4G 5G ทำให้เราได้ติดต่อนะคะ กันได้รวดเร็วสัญญาณดีนะคะ สำหรับปัจจุบันเนี้ยการติดต่อสื่อสารเนี่ยWi-Fi นะคะ มีความจำเป็นมากเลยนะคะเด็กๆ การสื่อสารนะคะผ่านโทรศัพท์นะคะเด็กๆ ก็โทรศัพท์ เคลื่อนที่ คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ ที่ใช้ในการสื่อสาร นะคะ 2 ทางผ่านโดยโทรศัพท์มือถือจะใช้คลื่นวิทยุในการติดต่อกับเครือข่ายโทรศัพท์มือถือนั่นเองค่ะเด็กๆ การสื่อสารทางอื่นๆนะคะ นอกจากนี้นะคะ การสื่อสารก็ยังมีอีกหลายชนิดนะคะเด็กๆ เช่น การสื่อสารผ่านโทรทัศน์นะคะ เราสามารถดูข่าวนะคะ รู้ข่าวสารผ่านจากโทรทัศน์นะคะเด็กๆ วิทยุค่ะ คอมพิวเตอร์ค่ะเด็กๆ หรืออีกมากมายเลยนะคะ อย่างเช่นหนังสือพิมพ์ ก็ถือว่าเป็นเครื่องมือสื่อสารนะคะเด็กๆ การสื่อสารผ่านจดหมายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรียนรู้กันค่ะว่าการสื่อสารผ่านจดหมายเนี่ยมีกี่ จดหมายทั้งหมดมี 4 ประเภทนะคะเด็กๆ ประเภทที่ 1 ค่ะ จดหมายส่วนตัว เวลาเราจะเขียนถึงเพื่อนคุณพ่อคุณแม่นะคะ จดหมายธุรกิจนะคะ จดหมายกิจธุระนะคะ และ จดหมายราชการนะคะ จดหมายแต่ละจดหมายที่ครูเอ๋ให้เด็กๆดูนะคะ ก็แตกต่างกันออกไป จดหมายส่วนตัวเนี่ยเราสามารถเขียนถึงบุคคลที่เราสนิทถึงเพื่อนถึงพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าได้ จดหมายธุรกิจก็จะเป็นทางการนะคะ ในการดำเนินธุรกิจนะคะ จดหมายธุระ กิจธุระก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่ง จดหมายทางราชการก็เป็นอีกประเภทหนึ่งนะคะ เด็กๆ ซึ่งการเขียนก็แตกต่างกันออกไปนะคะ หน้าที่ของบุรุษไปรษณีย์ในเมื่อเราเขียนจดหมายแล้วนะคะ เรา คนที่จะเอาจดหมายเราไปส่งถึงอีกคนนึงก็คือหน้าที่ของบุรุษไปรษณีย์นั่นเองค่ะเด็กๆ นะคะ บุรุษไปรษณีย์เนี่ยผู้ที่ต้อง งของถึงมือลูกค้าอย่างรวดเร็วและปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นบริการรับส่งจดหมายหรือพัสดุภัณฑ์นั่นเองค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ นอกจากบุรุษไปรษณีย์แล้วจึงมีบริษัท เอกชนอีกมากมายเลยนะคะ ที่จะรับส่งเอกสารเราไม่ว่าจะเป็นจดหมายหรือเอกสารต่างๆ หรือรวมไปถึงพัสดุสิ่งของต่างๆค่ะเด็กๆ จดหมายนะคะ เวลาเราไปส่งเนี่ยบางทีเราก็ไปส่งในตู้สีแดงๆที่อยู่ริมถนนเด็กๆเคยสังเกตบ้างไหมคะ หรือบางทีปัจจุบันเนี้ย จะมีอย่างที่ครูเอ๋บอกจะมีบริษัทเอกชนนะคะ เปิดบางทีเราก็ไม่ต้องไปส่งตู้แดง เราก็จะไปที่ บริษัทเอกชนเนี่ยค่ะ เลือกเอาว่าจะเอาเอกชนไหนหน่วยงานไหนเนี่ยค่ะ เราก็ไปส่งจดหมายไปส่งพัสดุนะคะ หรือไปส่งของค่ะ พวกเขาเหล่านี้ก็จะมีหน้าที่ไปส่งให้เรานะคะ ถึงมือคนที่เราจะส่งให้นะคะ เรามาดูขั้นตอนการส่งจดหมายกันค่ะเด็กๆ ดูซิว่าเด็กๆปัจจุบันเนี้ยอาจจะไม่เคยได้เขียนจดหมายใช่ไหมคะ เพราะด้วยเนื่องจากเทคโนโลยี ล้ำปัจจุบันเนี่ยล้ำหน้ามากเลย เราสามารถคุยโทรศัพท์วิดีโอคอลกันได้สะดวกสบาย การเขียนจดหมายก็เลยเป็นสิ่งที่ปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยได้มีใครเขาทำกัน แต่ครูเอ๋อยากสอนเด็กๆนะคะ เราไปดูขั้นตอนกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ เด็กๆจะต้องเตรียมซองจดหมายนะคะ ขั้นตอนที่2นะคะ ก็คือต้องไปซื้อสแตมป์แล้วเขียนจดหมายเสร็จแล้วก็ต้องติดสแตมป์หน้าซองนะคะ แล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อที่อยู่นะคะ คนที่เราจะส่งนะคะ แล้วก็ใส่เนื้อหาลงไปในซอง แล้วก็ติดสแตมป์แล้วก็ไปส่งที่ตู้ไปรษณีย์สีแดงๆที่ติดริมถนนนั่นเองค่ะเด็กๆ แล้วบุรุษไปรษณีย์เขาก็จะมาเอาจดหมายในตู้สีแดงๆเนี้ยแหละค่ะ เป็นยังไงบ้างคะหน่วยการเรียนการสื่อสาร สนุกไหมคะเด็กๆ จริงๆแล้วเครื่องมือการสื่อสารมีอีกมากมายเลยนะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆลองไปค้นหากันในGoogle นะคะ ว่าเครื่องมือสื่อสารนอกจากที่ครูเอ๋บอกแล้วมีอะไรกันบ้าง และเด็กๆอย่าลืมทำใบงานนะคะ หน่วยการเรียน การสื่อสารนะคะ ก็ถ่ายรูปส่งมาในไลน์เช่นเคยนะคะเด็กๆ แล้วไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ